โอ้โห ไม่ได้เจอกันกี่ปีนะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปี
ตั้งแต่คลองหลอดเลย
ตั้งแต่คลองหลอดก็คือสิบกว่าปีนะฮะ
ใช่ สิบ
อันนี้อันนี้ก็คือเจาะแก้มกับพี่ไปทำลักยิ้มกับพี่ไปว่างั้นเถอะ
ใช่
นะฮะ นี่ครับยิ้มครับนะฮะโอ้โหสิบกว่าปีอะนะ
ยังอยู่นะ
ยังอยู่สบายสบายเลยครับชื่อ
มีปัญหานะ
เออไม่มีปัญหานะชื่อว่าน้อง
ยีน
ยีนนะครับ แต่ยังลึกมากนะไหนลองโชว์
ใช่ ลึกดิ
ลึกมากฮะ
ข้างเนี้ยลึกสุดเนี่ย
เออยิ้มเนี่ยฮะโอ้โหลึกมากจริงข้างนี้ข้างนี้ก็ลึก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 ทั้งสองข้าง
ข้างนี้ลึกน้อยหน่อย ใช่แต่ข้างนี้ลึกกว่า
นะฮะไหนไหนลองไม่ยิ้มดูดิ
ปกติ
ไม่ยิ้มคือแทบจะไม่เห็นมีแค่แค่รูเล็ก ๆ เองนะฮะนะยิ้ม
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
เออสิบปี
ชอบไหมชอบไหมล่ะ
ชอบดิ
ชอบนะฮะวันนี้เจาะอะไร
ปาก
เจาะปากนะสิบกว่าปีฮะนะเกือบจะยี่สิบปีแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ เธออยู่เธอบอกเธอชอบมากเจาะปากขนาดสองมิลนะฮะเป็นปากล่างด้วยห่วงโอเคไหมยิน
โอเค
ลุยครับยินลุย ลายนะครับ จบแล้วจบแล้ว มีอะไร ต้องคิดมาก
นี่สิบเนี่ย
ไม่ต้องคิด ไม่คิดมากครับปุ๊บปาก โอเคเอานะฮะน้องยีนก็เป็นว่าเรียบร้อยครับยีนยกกระจกดูนะฮะ โอเคถูกใจไหม ถูกใจนะฮะอ้าวถ้าถูกใจบอกกับกล้องดิ เจ็บมากไหมอ่ะ
นิดเดียว
เออนะฮะยิ้มยิ้ม
ยิ้มดิ
ยิ้ม <laughs> รักยิ้มเยอะใช่บ๊ายบายพี่หน่อยครับนะฮะ
เดี๋ยวจะ